ถ้าให้เรานั่งเฝ้ามองคน คนเดียวเนี่ยเฝ้าไปปีสองปีห้าปีสิบปีเราจะเห็นเขาค่อยๆแก่ ถ้าเราวิ่งภาพให้มันเร็วขึ้นก็แก่แล้วก็ตายไปนะ เรามีความเสื่อมนี่คือสภาพธรรมที่ประกอบด้วยขันธ์ห้าห้าธรรมชาติจะมีการเกิดการเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆและดับแตกสลายแต่มีธรรมชาติอันหนึ่ง ที่ความเกิดนั้นไม่ปรากฏ ความเสื่อมนั้น ไม่มี ความเสื่อมเรื่อยๆก็ไม่มีการแตกสลายไม่มี ธรรมชาติเนี่ยมันไม่รู้ว่าธรรมชาติห้าตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวมันของมันมันกำลังมาหลงเพลิน มันมามีฉันทะความพอใจมี ความกำหนัดมีความเพลินมีความอยากในห้าธรรมชาตินี้ขณะที่มันเข้ามายึดติดห้าธรรมชาตินี้พระองค์จึงเรียก มันว่าผู้ยึดติด หรือเรียกว่าสัตตานัง สัตตานัง คือผู้ที่มายึดติดห้าธรรมชาตินี้ ห้าธรรมชาตินี้ ประกอบกันเข้าเป็น สัตว์นรกบ้าง เดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง มนุษย์บ้างเทวดาบ้าง นี่คือคติห้า ที่สัตว์ทั้งหลายกำลังวนเวียนไปเกิดวันนี้เราโชคดีชาตินี้เราโชคดีเราได้เป็นมนุษย์มนุษย์ที่เป็นปุถุชนเนี่ยหลังจากตายแล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีเมื่อไหร่พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด นานขนาดนั้นระหว่างความนานขนาดนั้นไปเกิดที่ไหนไม่แน่นอน พระองค์เปรียบเหมือนท่อนไม้ที่ซัดขึ้นไปในอากาศบางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาท่ามกลางลงบางคราวตกเอาปลายลงดังนั้นบางคราวเราจึงไปเกิดในนรกบ้าง เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้าง บางคราวก็ไปเป็นเทวดากว่าจะมาได้เป็นมนุษย์อีกที ก็เมื่อพระเจ้าองค์หน้าเกิดซึ่ง ผ่านไปไม่รู้กี่กัปและไอ้ห้าคติเนี่ย สัตว์ได้ คติไหนเป็นส่วนใหญ่ สามคตินี้เป็นส่วนใหญ่เทวดานานๆที มนุษย์นานที่สุด